สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับตีตี Channel วันนี้ตีตีมารีวิวไข่ Kinder Joy นี่มันเป็นไข่ Kinder Joy เหรอแม่
ใช่ครับ
เหรอ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า วันนี้น้องตินมีไข่ Kinder Joy กี่ใบครับติน
1 2 3
มีกี่ใบครับ
3ใบ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแกะไข่กันเลย น้องตินแกะได้ไหมครับ
ได้อยู่
แกะเลยหนึ่งชี้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
แกะไม่ออกอ่ะ
เมื่อกี้ยังบอกตัวเองแกะได้อยู่เลย อ้าวนี่เอามาแล้ว
ขอบคุณนะ
ให้น้องตินดูว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งช็อกโกแลตฝั่งไหนเป็นของเล่น
อันนี้ก็ฟังหนูกินบ่อยหนูจำได้ไหมแม่
แม่ให้น้องตินทายว่า ระหว่างสองข้างนี้ฝั่งไหนเป็นของเล่นฝั่งไหนเป็นช็อกโกแลต
อันนี้ดี
ให้ทายให้ทาย
ให้ทาย
ฝั่งไหน ถ้าทายผิดอดกินนะ
ไม่อดกินไม่อดกินแน่
อันนี้ฝั่งอะไรบอกก่อนนี่ฝั่งอะไร
ฝากของเล่น
อันนี้ฝั่งอะไรถามอีกทีนึงฝั่งอะไรครับ
ฟั งของเล่น
โอเคครับ ชัวร์ไหม
ชั่ว
โอเค
แกะไม่ออกเลยอ่ะ
แม่ช่วยครับ จะเป็นของเล่นอย่างที่น้องตินพูดหรือเปล่า เรามาลุ้นกันเลยไข่เซอร์ไพรส์
ให้เฉพาะ
โอ้ของเล่นจริงๆด้วย เป็นอะไรครับน้องติน
โอ้หนูดูก่อนแล้วหนูดูก่อนครับพี่เป็นของเล่นอะไร
ทำไมหนูทายถูกครับ
เพราะหนูกินบ่อยครับแม่
เหรอครับ
ในหน
อันูนี้คืออะไรครับที่หนูได้
รถไฟก็ชอ
รสอะไรนะครับ
รถไฟก็ชอ
มันคืออะไรแม่งงเลย
มันเป็นรถบีบีวิ่งได้ค่ะแม่
หรอเขาเรียกว่าอะไรนะ บอกแม่อีกทีหนึ่งสิ
คารถไงแม่
อ้าวเหรอครับ แล้วหนูเอาไปบีบทำไมอ่ะ
เขาสวมเข้าไปบีบไงแม่
หรอ อ้าว <laughs> อ๋อ นี่ไงรถตัวรถเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวรถแล้วก็นี้เป็นที่หนีบเหมือนที่หนีบน้ำแข็งเลย อ้าว นี่ อ๋อ แม่รู้แล้วแม่รู้แล้วทำงี้
เอาเข้าไปให้สุดแม่เขาบอกว่าหนูเนี่ยหนูได้ให้ดูแม่
นี่ไง
เนี่ยหนูได้ให้ดูนี่เก็บบาทเขาก็เป็นแบบนี้ไง
<laughs> หนูลองทำดู
ดูนะ
ดูนะ
หนูทำเป็น
หรอ หนูคนเก่งใช่ไหมครับ
ทำแบบต่อยังไงอ่ะ
อ้าว เมื่อกี้บอกเล่นเป็นอยู่เลย ติดสติกเกอร์ที่รถเดี๋ยวแม่จะแกะใบต่อไปว่ามันเป็นอะไร
เนี่ยหนูแกะตาสุดท้ายนะเนี่ยหนูต่อก่อนแม่
ได้ครับ อันนี้เป็นตุ๊กตา นี่ไง
ตุ๊กตาอะไรอ่ะ
เป็นหุ่นยนต์
ขาของเขาอ่ะ
นี่ไง
โยนเบเตอร์เหรอตัวมันสีดำเสื้อมันเขียวค่ะแม่
ครับนี่ไง
จับ
แม่ต่อแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ หัวเขาเป็นสีน้ำตาลตัวสีดำแล้วก็ใส่เสื้อสีเขียวนี่รองเท้าก็ยังเป็นสีเขียวเลยนะ เย้นี่ตุ๊กตา
ยังใส่ยังไม่ครบ
เขามีนี่นะคะเขามีสติกเกอร์เล็กๆนี่นะคะ
มีเป็นต้น่
แน สวยงาม
ไหนเดี๋ยวหนูดูหน่อย
ได้ครับ
แม่ติดส ติกเกอร์ให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูแกะไปที่ 3
<laughs> โอเค มาให้แม่ครับวางตรงนี้นะ
ครับ
โอเคหนูแกะใบที่3ไปเดี๋ยวแม่ติดสติกเกอร์รถให้
โอ้ว้าวว้าว
ติดสติกเกอร์รถไปลูก
มันเป็นใบสุดท้ายอะไรกัน
ได้ยังครับอันที่3ได้อะไรครับลูก
อันที่3ของเล่น
แหมแกะได้แล้วเป็นอะไรครับ
มันเป็นแบบต่อมันให้ด้วยครับพี่
นี่ไงฝั่งนี้นี่
ฝั่งนี้เป็นหุ่นยนต์มั้ง
นี่ประมาณนี้ต่อไปเลยชึบชึบ
ขาอะค่ะแม่มันต่อตรงไหนอะเดี๋ยวหนูดูแบบกันเดี๋ยวได้ต่อเป็นค่ะแม่
ได้ครับ
แม่เดี๋ยวเรามาช่วยกันค่ะแม่เดี๋ยวหนูต่อไม่เก่งขา
ขาเอาขามา
หนูสองก็จ๋อ
<laughs> ขามา ขามา
แม่ต่อเป็นก็เปล่าหนูต่อให้
นี่เป็นนี่เขาบอกว่าให้ชี้ตรงเนี้ยเป็นรูปอย่างนี้อ๋อแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้
สามใบแกะออกมาแล้วเดี๋ยวให้พี่ๆดูอีกรอบนึงค่ะพี่แม่
<laughs> ได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ แกะได้ไหมแม่ช่วยมา ว้า
ว้าว
วลองชิมดูสิอร่อยไหม
มันเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆมีสองก้อน
สองก้อนอะไรครับ
สองก้อนเป็นช็อกโกแลตอะ
โอเค ลองชิมดูสิอร่อยไหมครับ
นี่หนูขอตักกินก่อนนะแม่
โอเคแม่ก็จะกินเหมือนกันโอ้
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยไหมครับ เพราะหนูชอบกินช็อกโกแลตอย่างนี้ไงถึงได้อ้วนแบบนี้เนี่ยเราเนี่ย <laughs> อร่อยไหมคะเตน
อร่อยครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามพวกเราได้ที่ Facebook YouTube
Facebook TinTin Channel
ใครที่ชอบพวกเราก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วอย่าลืม
ย กดกระดิ่งให้หนูด้วยครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย